ตรงนี้ก็มีเรือเยอะอยู่นะครับ เรือมาพอดีเลยครับ โอ้มาจอดตรงนี้นะครับ เป็นคลองที่ยาวมากนะครับ สบายดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่าท่อง ตอนนี้ท่องอยู่ที่ คลองผดุงกรุงเกษมนะครับเป็นคลองที่อยู่ ติดกับสถานีหัวลำโพงนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าเรือ หัวลำโพงนะครับ สำหรับคลิปนี้ว่าท่องจะ พาเดินชมนะครับ คลองนะครับเป็นคลองที่ ใหญ่นะครับ ไปเดี๋ยวป้าท่องจะพาเดิน ไปฝั่งนู้นนู้ เรือมาพอดีเลยครับฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็เป็นสถานีหัวลำโพงนะครับนี่ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับเป็นคลองที่แบบ ถือว่า สวยงามนะครับ แล้วก็มีตรง นั่งเล่นด้วยนะครับตรงนั้นนะครับไปเลี้ยวว่าท่องกับจา พาเดินไปชมนะครับเดี๋ยวรอดูเรือก่อนนะครับ เรือกำลังมานะครับ ตรงนี้ก็มีเรือเยอะอยู่นะครับ เรือมาพอดีเลยครับ โอ้มาจอดตรงนี้นะครับ อันนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับวันนี้ อ๋อเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินไป ฝั่งโน้นนะครับ เป็นคลองที่ใหญ่นะครับ คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ไปเดี๋ยวว่าท่องจะเดินไป ถึงสะพานข้างหน้านะครับ ทางเดินเท้าก็ถือว่าสวยงามนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางจักรยานนะครับ คิดว่านะ ตรงนี้ แต่ตรงนี้น่าเสียดายนะครับไม่มีราวกันตกนะครับ ตรงนี้น่าจะมีราวกันตกนะครับ ถ้าตกลงไปนี่ <laughs> ขึ้นยากเลยนะครับ ตรงนี้มีปั๊มน้ำมันด้วยครับ ไปเรียกว่าท่องจะเดินไปหอดสะพานแล้วก็จะเดินกลับมานะครับ เป็นอีกคลองหนึ่งนะครับที่สวยนะครับ ถ้ามาเดินตอนเย็นน่าจะ โอเคนะครับ แต่ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงกว่าๆนะครับ อากาศก็เลย ร้อนนะครับ ถ้ามาตอนเย็นแบบ 5-6 โมงมาออกกำลังกายนี่แบบโอเคนะครับสำหรับใครที่ อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ ก็สามารถ มาได้นะครับ มีตัวเงินตัวทองเลยนะครับ ที่นั่งนะครับอย่างสวยเลยครับ โอ้เป็นคลองที่แบบยาวมากนะครับ อันนี้คือผาท่อนะครับ เป็นรูปรถไฟนะครับ นี่ทางขึ้น เป็นคลองที่ยาวมากนะครับ ว่า ถ้าเดินจนสุดนี่แบบ ไม่ไหวนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศตอนเที่ยง ฝั่งนี้ก็เป็นสถานีหัวลำโพงครับ บรรยากาศก็ถือว่าสวยงามนะครับตรงนี้ครับ ฝั่งที่บ่าวทองเดินมานะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่คือทางลง เป็นคลองที่ใหญ่แล้วก็สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน พุ้น ฝั่งที่บ่าวทองเดินมา สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ